เฮ้ย สวัสดี ผมจอส ผมทำงานเป็นพนักงานปั้ม แล้ว ทำไมผมต้องได้ทำแต่กะดึกตลอดเลยวะเนี่ย มันต้องมีอะไรแปลกๆอยู่เรื่องนี้แน่เลย คิดแล้วก็น่าขนลุกว่ะ โอ้ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วแหละ บางทีผมลองเปิดวิทยุดูดีกว่า อาจจะมีอะไรฟังให้ผมหัวโล่งขึ้น ติดดิเว้ย ติดยัง
ประกาศฉุกเฉินกรุณาอย่าออกไปของบ้านในเวลากลางคืน เราได้รับแจ้งเตือนว่าตอนนี้มีฆาตกรต่อเนื่องอยู่ในการหลบหนี ตอนนี้มีฆาตกรต่อเนื่องอยู่ในการหลบหนีครับ ท่านเจ้าหน้าที่ตำรวจกล่าวว่า ไม่อยากต้องการให้ใครไปในคืนนี้ เพื่อที่จะให้สาธารณะปลอดภัยกรุณาอยู่แต่ในบ้านของผู้ที่เข้าใจด้วยครับ
ฮะ
กรุณาล็อกประตูและหน้าต่างของท่านถ้าเห็นอะไรที่น่าสงสัยกรุณาติดต่อแจ้งเจ้าหน้าที่ภายในพื้นที่ของท่านอย่างทันท่วงที ลักษณะของ ฆาตกร สีแดง
เรื่องบ้าอะไรกันวะเนี่ย ไร้สาระชิบเป๋งเลย แต่ก็โชคของฉันยังไงนะ แต่ฉันคิดว่ามันคงไม่เป็นเรื่องที่จริงจังมากหรอก เฮ้ย ถึงสักที เฮ้ย ถ้าไม่ติดว่างานนี้ให้เงินเยอะ ฉันคงไม่มาทำหรอก เฮ้ยพวก ฉันมาละ เซ็งจริงเลยว่ะ ต้องมาทำกะดึกอีกแล้ว ตอนนี้ก็หมดกะนายแล้ว เดี๋ยวฉันจะเข้าต่อ นายกลับบ้านไปได้แล้ว โอ้ สักทีนะ นาย นาย ว่าแต่ นายได้ยินข่าวยัง ฉันน่ะโคตรรู้สึกแย่กับนายเลยนะ เออ ได้ยินละ แต่ว่ามันคงไม่เป็นไรหรอก แค่กะดึกอีกกะหนึ่งเฉยๆ สบาย เออ ยังไงก็เหอะพวก ฉันว่าฉันไปจากที่นี่ดีกว่า แบบที่นี่มันทำให้ขนลุกว่ะ แบบมันหนาวๆสั่นๆ เหมือนมีคนมองเราอยู่ อ๋อ แล้วก็ อ่า นี่แค่เราสองคนนะ คือพอดีว่าฉันค่อนข้างหิวนะ แล้ว ฉันอาจจะกินของที่อยู่ในเชลฟ์ไปสักหน่อย อ่า ยังไงก็เหอะ เจอกันนะพวก แล้วก็ อืม ถ้านายยังมีชีวิตอยู่นะ ที่นายพูดนายหมายความว่าไง เฮ้ย ฉันล้อเล่น ฉันล้อเล่น แค่หยอกๆนะ เฮ้ย วันนี้ฉันจะกลับบ้านไปเล่น Anime Defender ของฉันละ เจอกันนะพวก เออ เจอกัน แล้วไงไม่ปิดประตูวะเนี่ย เออ ปิดให้หน่อย มักง่ายจริงๆเลย เอ้ย ไปตอกบัตรเข้างานก่อนดีกว่า ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วแหละ อืม ตอนนี้เวลา โอเค เรียบร้อยละ อืม เช็คของ ฉันว่าฉันคงต้องเติมของในเชลฟ์แล้วแหละ เอ้ย ไอหมอนั่นมันกินซะหมดเลย คือถ้ามันไม่บอกฉันเขาก็ไม่รู้เนี่ยฉันคิดว่าเคสโอเข้ามากินสิ โถ่เอ้ย แล้วนี่แกเล่นกินหมดเชลฟ์เลยเหรอวะ อะไรนะ โอ้ ฉันต้องเติมอีกกี่รอบวะเนี่ย วันนี้มันจะซวยทั้งวันเลยหรือไงวะ อึ๊บ ก็รู้แหละว่ามีนโยบายให้กินของได้ แต่ก็ไม่คิดว่าแกจะกินขนาดนี้ เล่นกินซะขนาดนี้ ฉันว่าแกโดนหักเงินเดือนแน่นอนวะ เฮ้ย แต่หมอนั่นก็ดีกว่าเราหน่อย ผู้จัดการยังรับเราเป็นแค่เด็กพาร์ทไทม์อยู่เลย ใช้งานหนักซะขนาดนี้ เฮ้ย โคตรเซ็งเลยว่ะ งานก็หนัก เงินก็ได้น้อยชิบเป๋งเลย ก็ทำไงได้ล่ะ คงต้องทำทำไปแหละ ถ้าอยากมีงานอยู่นะ เบื่อใจเด็กวัยรุ่นสมัยนี้กันจัง เฮ้ย อยากจะมีความสุขเหมือนตอน มัธยมบ้างจังเลยนะ เฮ้ย ใกล้จะเสร็จละ อืม แต่หมอนั่นนี่มันกินเยอะจริงๆเลย มันกินบ้าอะไรขนาดนั้นวะ อืม อืม เสร็จพอดี ของก็ยัง นี่วิทยุมีแต่อะไรอย่างงี้ให้ฟังหรือไง ปกติเวลานี้มันต้องมีพวกเพลงรักๆอะไรอย่างงี้ไม่ใช่เหรอ จีต้อนรับครับ เพิ่งเข้ากะมาก็มีลูกค้าเลยแฮะ อืม แล้วทำไมเขาไม่เปิดปิดประตูให้เราด้วยวะ อืม ช่างมันเถอะ เอ้ย ข้อความเข้าเช็คโทรศัพท์กัน อ่า สักครู่นะครับ โอเคครับ อ่า ให้ผมช่วยอะไรหรือเปล่าครับ
โอ้สักทีนะ ช้าจังเลยทำอะไรถึงนานขนาดนี้
เอ่อ คุณไม่ได้รอนานขนาดนั้นเลยนะครับ
โอ้เงี้ยไม่ต้องมาเถียงงั้นก็เถอะ คิดกันให้ฉันได้แล้ว
เอ่อ โอเคครับ สักครู่นะครับ ยอดทั้งหมดเป็น ห้าดอลลาร์กับ ห้าสิบเจ็ดเซนต์ครับ คุณผู้หญิงชราใจร้อน
แกว่าไงนะ ฉันจะ ฉันจะรายงานเรื่องนี้เกี่ยวกับประสบการณ์พนักงานบริการแย่ขนาดนี้
ก็ดูทำตัวสิ ฉันโคตรจะดีใจเลยว่าเธอไปได้สักที ฉันต้องมารับมือกับมนุษย์ป้าอย่างนี้ทั้งวันเนี่ย ใครจะยอมไหววะ โดนฉันสวนไปสักหน่อยเหอะ หัวร้อนเลยอะสิ แต่ถ้าเขาเอาไปแจ้งจริงๆเราคงโดนตำหนิใหญ่เลยนะ ยินดีต้อนรับครับ สวัสดีครับ มีอะไรให้ผมช่วยหรือเปล่าครับ เฮ้ย ว่าไง อ่า สวัสดีครับ ช่วยคิดเงินให้ฉันหน่อยสิ เอาแค่นี้แหละ โอเคครับ ได้เลย อ่า สักครู่นะครับ ผมมั่นใจว่า อันนี้ทั้งหมด เจ็ดดอลลาร์กับอีกเก้าสิบเก้าเซนต์ครับ
อ่ะรับนี่ไป
ขอบคุณที่ใช้บริการครับ ลูกค้าปกติก็มีเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่าลูกค้าร้านนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้ ไม่เคยมีคนไหนปิดประตูสักคน เฮ้ย อย่างกับฉันปกติสุดในย่านเนี้ยแหละ อืม เขาจะ อ้อ กำลังเดินมานี่นะ สวัสดีครับ มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ
มีผู้ชายใส่เสื้อสีแดงมาทำตัวลับล่อๆแถวนี้น่ะ
ผู้ชาย
เขาทำงานที่นี่เหรอ
เอ่อ ผู้ชายใส่เสื้อสีแดง ผมไม่ค่อยมั่นใจนะครับว่าคุณพูดถึงอะไรครับคุณผู้หญิง
อะไรฉันพูดตามภาษากับนายได้ไง มีผู้ชายใส่เสื้อสีแดง เดินวนๆอยู่รอบนี้เนี่ย เออ
ผู้ชาย
ช่างมันเถอะ พูดไปแต่คนแบบนายก็เก็บไปคิดมากอีก
ผู้ชายใส่เสื้อสีแดง เอ่อ คือ คือที่ผมจะบอกคือไม่เห็นต้องหยาบคายเลยครับคุณผู้หญิง คือผมแค่จะบอกว่าผมเป็นแค่คนเดียวที่ทำงานที่นี่ตอนนี้
อ่ะโอเค เรื่องของนายเถอะ อ่ะ ค่าน้ำมันยี่สิบดอลเอาไปยี่ห้าเลย เก็บเงินทอนไปด้วยล่ะพวกคนอย่างนายอะดูว่าจะต้องการเงินมากกว่าฉัน
ผมไม่โกรธหรอกที่เขาทำตัวแบบเมื่อกี้ ยังไงผมก็ได้ห้าดอลลาร์ฟรี แค่ทนโดนด่านิดหน่อย <laughs> เอาเถอะพวก วันนี้ลูกค้าไปเลยกันหมดเนี่ย มีแต่พวกหยาบคาย เฮ้ย นี่แหละนะ พอเป็นพนักงานแล้วก็จะโดนคนอื่นทำตัวเหยียดใส่ นี่คุณ คุณมาทำอะไรที่นี่ตอนกลางคืนเนี่ย หืม เอ่อ คือว่าผมทำงานที่นี่อะครับท่าน อืม เข้าใจละ พนักงานปั๊มอย่างนั้นเหรอ อืม โอ้ นี่นายไม่ได้ยินเรื่องเกี่ยวกับไอ้ฆาตกรหลบหนีนั่นเลยหรือไงฮะ ผมได้ยินมาอยู่ครับจากในข่าว ว่าแต่มีอะไรหรือเปล่าครับ อืม นั่นแหละ ไม่ขอเตือนเลยนะ เราเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยไอ้ฆาตกรนั่นน่ะกำลังหมายปองพนักงานปั๊มนี่อยู่ น่าจะเป็นเหยื่อต่อไปก็ได้ มีรายงานเบื้องต้นมาว่าเขาใส่เสื้อสีแดงแล้วก็มีหน้าตาที่ค่อนข้างจะอัปลักษณ์ โทรหาตำรวจแล้วกันถ้าเจออะไรที่มันน่าสงสัย ได้เลยครับ ขอบคุณครับ <laughs> โชคของฉันจริงๆเลย ฆาตกรโรคจิตบ้าคลั่ง หลบหนีออกมาแล้วหมายปองพนักงานปั๊ม เฮ้ย ไร้สาระชิบเป๋งเลย เอาเวลาไปทำงานต่อดีกว่า โคตรจะเสียเวลาเลย เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ลักษณะใส่เสื้อสีแดง มันก็คล้ายกับที่ลูกค้าผู้หญิงคนนั้นบอกเลยนี่นะ เฮ้ย ใครมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย ทำไมมันมายืนอยู่ตรงนี้ เฮ้ย นายมาทำอะไรตรงนี้น่ะ นายควรจะไปได้แล้วนะ พวก นี่ ฉันพูดถึงนายนะเฮ้ย ฉันถามว่า ฮัลโหล ออกไปได้แล้วพวก ฉันจะโทรแจ้งตำรวจนะ ถ้างั้น ถ้านายยังไม่รีบไถหัวออกไปจากที่นี่ ไม่เห็นต้องทำอย่างนั้นเลย ฮะ อะไรวะ แกพูดอะไรของแก เออ ใช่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  ฉันจะไปหาแกอีกในเร็วๆนี้ ในเร็วๆนี้ อะไรวะ นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันวะเนี่ย รีบเข้าไปข้างในก่อนดีกว่า เรื่องอะไรอย่างนี้ที่ฉันต้องมาจัดการในช่วงกะดึกอีกแล้ว เฮ้ย โคตรจะแปลกเลย เจ็ดจุดห้า ดอลต่อชั่วโมง ไม่คุ้มค่าที่จะต้องมาจัดการกับไอ้พวกแปลกพวกนี้เลย เหมือนกับมันนั่นแหละ เอ้ย ร้านนี้ก็ ฝนตกทีไร หลังคาก็รั่วทุกทีเลย เฮ้ย รั่วลงมาได้ยังไงวะเนี่ย นี่ไม่คิดจะซ่อมกันเลยหรือไง แล้วก็มาเป็นงานฉันที่จะต้องมาคอยเช็ดอีก เฮ้ย เสร็จสักที พักสักหน่อยดีกว่า วิทยุจะมีอะไรให้ฟังหรือเปล่านะ
ร้าน อี จี Store บริการจำหน่ายเพชรและเทรดรีโลแมป Anime Defender เคยไหมสุ่มตัวละครจนเพชรหมด เรามีขาย สุ่มเทรดรีโลจนหมด เรามีขาย และจำหน่ายไก่เพชรและไก่มิสติกลิงก์อยู่ใต้ description ครับ
เฮ้ย ไม่โฆษณาก็เพลงแปลกๆสินะ เฮ้ย โอ้ ลูกค้าเข้า อืม เมื่อไหร่คืนนี้จะจบนะ อืม นี่นายนะเอาแค่น้ำดื่มอันนี้ อ่า แป๊บนึงนะครับ ทั้งหมดจะเป็น สามดอลลาร์กับอีกห้าสิบเซนต์ครับ เฮ้ย นานๆทีเจอลูกค้าแบบปกติบ้างนะเนี่ย ขอให้คืนนี้เป็นอย่างนี้ทั้งคืนเถอะนะ อย่ามีอะไรไม่เครียดเลย แต่เดี๋ยวก่อนนะ ผู้ชายใส่เสื้อสีแดง หน้าตาอัปลักษณ์เหรอ อืม คงไม่ใช่หรอกมั้ง ก็แค่คนแปลกๆจรจัดแถวนี้แหละมั้ง คงอยากมาหาของกินแหละ อืม หรือว่าจะใช่วะ อ๋อ ลูกค้า อ่า สวัสดีครับ มีอะไรช่วย เออ ฉันละตกใจจริงๆเลยที่ร้านนี้ยังเปิดอยู่ อืม ฉันไปมาตั้งหลายที่แน่ เอ่อ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเหรอครับ มีอะไรให้ผมช่วยหรือเปล่าครับ ช่วงกะดึกน้ำมันจะเป็นแบบบริการตัวเองนะครับ
เอ้า
นี่ นี่นายไม่ได้ยินข่าวเรื่องเกี่ยวกับไอ้ฆาตกรนั่นเลยเหรอ มันอยู่อยู่แถวนี้ มันจะมาฆ่าพวกเราทุกคนเลยนะ เอ่อ ผมว่าคงไม่เป็นอะไรหรอกครับ ผมก็รู้วิธีการป้องกันตัวเองด้วยนะครับ <laughs> โชคดีกับเรื่องนั้นแล้วกันนะ อ่ะ นี่เงินของนาย ฉันไปจากที่นี่แล้ว อืม เดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องจริงๆวะ มีแต่ ทั้งวันนี้มีแต่เรื่องของไอ้ฆาตกรหลบหนีอะไรนั่น มันใช่ปั๊มนี้จริงๆเหรอ แต่แถวนี้ก็มีอีกตั้งหลายปั๊มนะ แต่เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าลูกค้าคนเมื่อกี้บอกว่า เขาไปมาหลายที่แล้วมีแค่ที่นี่เปิดอยู่ ถ้ามันหมายปองปั๊มจริงๆก็คงจะเป็นปั๊มนี้แหละ <laughs> ตลกนะ มันจะมีฆาตกรที่ไหนมาหมายปองพนักงานปั๊มกัน บ้าหรือเปล่า เฮ้ย โอ้เอาเงินเข้าเคาน์เตอร์ไว้ก่อน อืม คงถึงเวลาที่ฉันต้องเอาขยะไปทิ้งให้หมดแล้วแหละ วันนี้ก็ใกล้เวลาจะเลิกกะแล้ว ถ้าฉันรีบเคลียร์ ฉันก็เลยมานั่งอยู่เฉยๆไม่ต้องไปเคลียร์ตอนเช้าๆ ช่วงเช้าๆคนยิ่งแน่นซะด้วยสิ แล้วฉันก็ต้องรอกะเช้าเข้าอีก ให้อยู่ทำอ่ะ ลำบากแน่ แล้วก็เอามาทิ้งตรงนี้ เสร็จเรียบร้อย ของก็สต็อกแล้ว ขยะก็ทิ้งแล้ว เหลือแค่ตรวจเช็คยอดเงินในกะนี้ก็เสร็จแล้วแหละ จะได้กลับบ้านสักที ยินดีต้อนรับครับ โอ้ยง่วงเป็นบ้าเลยว่ะ โอ้ย อ่าสักครู่นะครับ อันนี้เท่าไหร่ อ่าขอผมดูแป๊บหนึ่งนะครับ ทั้งหมดเป็นหกดอลลาร์เก้าสิบเก้าเซนต์ครับท่าน อ่าหรือตลกดีนี่ ฉันถามว่าอันนี้เท่าไหร่ น่าบอกมาน่ะเท่าไหร่ เอ่อผมจริงจังนะครับ มันราคา หกจุดเก้าเก้า ดอลลาร์จริงๆครับ หรือจะบ้าไปหรือไง ราคานี่มันเวอร์เกินไป เอาไปสี่ดอลลาร์พอ จะวางไว้หรือจะเก็บเข้าก็เรื่องของแกละ เออ เอาอีกแล้ว เก็บเก็บไปก่อน เฮ้ย คนต้องลงบันทึกไว้แล้วสินะ รู้สึกว่า แปลกๆแฮะ เหมือนมีอะไรอยู่ข้างนอกเลย ไม่มีอะไรหรอก โอ้ย วันนี้นี่เหนื่อยทั้งวันเลยนะ เออ ลูกค้ามาอีกแล้ว อืม เออ อยากกลับบ้านจัง โอ้ย เมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะ หืม ไม่ได้มาจากห้องข้างหลัง ห้องน้ำเหรอ อ๋อ มีคนกำลังเดินมา เฮ้ย นี่คุณ ผมต้องการใช้ห้องน้ำอะ แต่ว่า ห้องน้ำมันสกปรกมากเลย คือแบบผู้ชายจะหาที่สกปรกไปขับถ่ายไม่ได้เลยหรือไง หืม เอ่อ ขอโทษครับท่าน เดี๋ยวผมจะไปทำความสะอาดให้เดี๋ยวนี้แหละครับ เอาไว้เร็วๆล่ะ เดี๋ยวฉันจะกลับมา เฮ้ย ไอ้ ไอ้หมอนั่นมันไม่ทำความสะอาดห้องน้ำไว้เหรอเนี่ย เฮ้ย โยนงานอีกแล้ว อืม โอเค เชื่อลูกค้าแล้วแหละ กลิ่นมันโคตรแย่เลย อืม โอ้ย แค่ลงน้ำยาไว้แล้วกัน ห้องที่สอง ห้องที่สาม ห้องที่สี่ ห้องที่ห้า ห้องที่หก เฮ้ย มาทำอะไรที่นี่ จะทำฉันเกือบหัวใจวายตายเนี่ย ฉันถามว่าอะไรมาทำอะไรที่นี่ ตอบสิเว้ย <laughs> เขาไม่อยากให้ฉันแค่ต้องการจะใช้ห้องน้ำ ไม่ ไม่ แกไม่ได้จะใช้ห้องน้ำ ไม่เลย ไม่ แกออกไปจากที่นี่ เดี๋ยวนี้ ไม่งั้นจะแจ้งแกข้อหามาบุกรุกพื้นที่ ออกไปเลย ไอ้ประหลาด เฮ้ย อะไรวะ มันหายไปไหนวะ ฮะ เป็นไปไม่ได้ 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 รีบเข้าไปข้างในก่อน อะไรวะเนี่ย อะไรของมันวะ มันหายไปไหนกันน่ะ อยู่ๆก็หายตัวไปได้ เอ๊ะ ใครอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ เออ บัดดี้ ฉันขอขนมกินฟรีได้ไหมอะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ แกมันไอ้ประหลาดที่ทำให้ฉันตกใจในห้องน้ำก่อนหน้านี้ดีกว่า ตอนที่กำลังทำความสะอาด เออ เออ ไม่ อะไร ฮะ ไม่ ไม่ แกนั่นแหละ ใช่ ออกไปจากที่นี่ก่อนที่จะโทรแจ้งตำรวจ แกไม่น่ามาทำงานที่นี่วันนี้เลย แกไม่ได้ยินข่าวหรือไง <laughs> ฉันทำให้แกเสียใจที่แกมาทำงานที่นี่ สับทุกอย่าง อะไรวะ ไอ้ประหลาดนั่น อยู่ก็มาอยู่ก็ไป อะไรวะ ตอนนี้ก็มืดจัง เฮ้ย อะไรอะ ไฟเหรอ เสียงเหมือนรถอุบัติเหตุเลย มีผู้บาดเจ็บหรือเปล่านะ เอ๊ะ มีคนยืนอยู่ด้วย เดี๋ยวก่อนนะทำไมเวรนั่นนี่ ฮะ นาย นายทำทั้งหมดนี่เหรอ ฉันบอกแกแล้วไง ว่าฉันทำให้แกเสียใจที่มาทำงานวันนี้ <laughs> ตอนนี้ แกจะเป็นเหยื่อคนต่อไป ฮะ พูดอะไรของแกวะ เฮ้ย อย่าเข้ามานะเว้ย ไป ไป ฉันต้องไปที่ร้าน ช้าจังวะ ตามฉันไม่ทันหรอก โอ้ เกือบไปแล้วดีนะยังถอยตัวออกมาก่อนนะ ไม่ใช่วิ่งไม่ทันแน่ โทรแจ้งตำรวจเดี๋ยวนี้เลย เวนเนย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  เสียงอะไรวะ มันอยู่ไหนวะ โทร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  รับสิติดสิติดสิรับเร็วรับเร็วรับเร็ว รับสายสิเฮ้ย
สวัสดีค่ะนี่คือบริการออเปอเรเตอร์สายตำรวจค่ะมีอะไรให้ช่วยไหมคะ
เอ่อช่วยเร่งมือหน่อยครับเอ่อช่วยช่วยช่วยมาด่วนๆเลยคือคือมันมีคนประหลาดมาวิ่งไล่ผมอยู่ที่ปั๊มน้ำมันนะครับ
อ๋อ คุณแน่ใจนะคะว่าไม่ใช่แค่คนจรจัด แบบผู้คนที่
ไม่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 เขาทำให้เกิดอุบัติเหตุรถคว่ำเลยนะ เขาเป็นไอ้ฆาตกร ต่อเนื่องอะไรนั่นที่มันมาจากข่าวอ่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะส่งเจ้าที่ตรวจตาไปสถานที่
โอ้ แย่ละ ไฟโดนตัด ฉันต้องไปซ่อมตรงตู้ เผื่อฟิวอาจจะขาด ไหนดูซิ เอ่อ ลองจับอันนี้ เหมือนว่า มันจะ ไอ้เวรนั่น มันต้องเป็นไอ้เวรนั่นแน่เลย จะซ่อน จนกว่าตำรวจจะมาแล้วกัน แต่ว่า เออ ฉันจะอยู่ที่นี่ หรือว่าฉันจะเสี่ยงไปซ่อนในห้องน้ำดี อยู่ที่นี่กับอยู่ในห้องน้ำ เอาไงดีวะ อยู่ในร้านสะดวกซื้ออยู่ในห้องน้ำ อ่ะ ห้องน้ำแล้วกัน ห้องน้ำมันไม่มีหน้าต่างด้วย แล้วฉันล็อกไว้ นี่แล้วฉันก็มาซ่อน เออ เอาขา เออ เอาขาวางไว้บน อย่าให้มันเห็นขา ขอร้องละ รอสักทีเถอะ ไม่ต้องกลัวนะครับ ตอนนี้เราจับตัวเขาได้แล้วครับ อ่า คุณช่วยเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดมาด้วยได้ไหมครับ อ่า เขาก็มาทำตัวแปลกๆที่ร้านสะดวกซื้อผมอะครับ แล้วผมก็เห็นว่าเขาทำอุบัติเหตุผมเลยโทรแจ้งไปใช่ครับ แล้วพูดก็มา เอ่อ นับว่าโชคดีมากเลยนะครับ ที่เราอยู่แถวนี้พอดี เราเลยมาช่วยคุณได้ทัน อ่า ครับ ขอบคุณครับ แล้ว คุณทำงานที่นี่คนเดียวเหรอ เอ่อ ใช่ครับ อืม ดีดี อืม หลังจากนี้เดี๋ยวมีเรียกไปให้ปากคำเพิ่มนะ ก็มาที่โรงพักได้เลย อ่า ครับ หลังจากวันนั้นผมก็ไปลาออกจากงาน ผมจะไม่ทำงานกะดึกอีกแล้ว